ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน งวดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ฟัน เจ็ดหนึ่ง ชุด สาม ตัว สอง เจ็ด หนึ่ง วิ่งรูด หนึ่ง กับ ห้า เจาะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม และ หนึ่ง เก้า ชุด สาม ตัว หนึ่ง สอง ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ